ไหน
ล้างมือด้วย
โอ้เห็นไหมพี่เขาล้างมือแล้วเห็นไหมน่ะ
เอาใส่มือให้น้องด้วยสิลูก
อ้าวฟางล้างมือแล้วพี่ให้เขาล้างมือแล้วน่ะ เออถูถูสิถูถูเออเก่งมาก ถูถูถูเก่งจังเลยพี่นั่นเห็นไหมล้างถูกวิธีเลยพี่เขาล้างถูกวิธีเลยเห็นไหมน่ะ ล้างตามพี่เขาดิ ล้างมือโอ้เก่ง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  วันนี้ข้าวฟ่างจะอร่อยกับเฝอถ้วยแรกนะครับ เฝอเวียดนามหวามอาบอาบ เอา นี่ แต่กินลูกชิ้นไม่เป็นครับ กินเป็นแต่เส้นครับ เป็นไงอร่อยไหม นี่ทำนิ้วไงอร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้ดูนิ้วครับดูนิ้วอร่อยมาก <laughs> อร่อย โอ้โหเอาเคี้ยวเข้าไป อร่อยดูนิ้วที่ครับนิ้วอร่อยมากนะครับ <laughs> เอาน้ำครับน้ำครับน้ำ สดน้ำตามเข้าไป ลูกชิ้นไม่กินเดี๋ยวปูกินเอง
โอ้
ไม่ชอบลูกชิ้นเดี๋ยวปูกินจัดการเองเอา ข้าวฟ่างไม่ชอบลูกชิ้นนะครับ เดี๋ยวปูจัดการเองลูกชิ้นเนี่ยเอา
ไม่
เนี่ยไม่เอาแล้วครับลูกชิ้นจัดลูกชิ้นให้ไม่เอาครับ
โอ้
โอ้โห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 เอา
อืม
มีผักติดไม่เอาอีกแล้วครับนี่เอาปอดผักครับ ปอดผักแล้วครับนี่
โอ้
เออ อ้าม นี่ <laughs> กินเฝอนะครับ เฝอเวียดนามอันนี้ เอาโอ้เสียงเคี้ยวเป็นไงครับ กึบกับกึบกับ โอ้โหโอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ เอา น้ำตามเข้าไปครับ สดน้ำตามเข้าไปครับโอ้ นี่อู้เอาหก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  หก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  เออเออเออหกเปื้อนหำ
โอ้
<laughs> เป็นไงครับอร่อยไหมครับ สุดยอดไหมครับ อ๋อ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดสิ โอ้อืมโอ้ อืมโอ้ โอ้ทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี เอาดีๆเอาดีไม่ทำไม่ทำเล่นไม่ทำเล่น งูน่ะงูน่ะ อาหารการกินทำดีๆ อืม โอ้ยหมาเนี่ยไหม เผลอ ลูกชิ้นนี่ก็เสร็จปูแล้วครับ เพราะข้าวฟ่างไม่กินลูกชิ้นครับ เอาจบคลิปบ๊ายบายกันเร็ว เร็วเร็วจบคลิปบ๊ายบายกันเร็ว ฟังเอ้ยเอาจบคลิปบ๊ายบายกันเร็ว
บาย
บายเจอกันใหม่